ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีร่วมกับอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวเทศกาลท่องเที่ยว รับลมหนาวของอำเภอด่านช้างนะครับในโครงการ Food Fun Sun Sale นะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีกิจกรรม activity ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเดินศึกษาธรรมชาติยอดเขาเทวดาหรือโรยตัวน้ำตกตะเพินขี้น้อยนะครับกิจกรรมต่างๆที่ในอุทยานแห่งชาติพุเตยและมาสัมผัสอากาศหนาวนอนกลางเต็นท์นะครับรับลมหนาวที่อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับตอนนี้อากาศดีมากนะครับอุณหภูมิเพียงแค่ประมาณ 15 องศาเท่านั้นนะครับและเรายังมีกิจกรรมในเรื่องของงานประเพณีวัฒนธรรม ของชาวกะเหรี่ยงพี่น้องของตะเพินขี้ให้ท่านได้ชมด้วยนะครับและ อยากเชิญชวนมาสัมผัสบรรยากาศต้อนรับลมหนาวอำเภอด่านช้างที่อุทยานแห่งชาติพุเตยและพิธียอดเขาเทวดาครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า
Told me when I was young.
จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรง มาฉุด
Aim for them stars, shoot for them stars, man.
เรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา
That's exactly where I'm going.
ต้อง ลองดู ต้องลองดู
She's my aeroplane. Best believe I got my ticket to ride. และจะไปให้ไกลที่สุด yeah.
โอ้ยมองสูงจะตายพี่
โอ้ ก้าวข้ามไปพี่ก้าวข้ามมา เป็นไงบ้างพี่
สบายอยู่แล้ว TAT Spirit
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ ตื่นเต้นปะ
นิดนิด ถ้าเล่นเราไม่ตื่นเต้นจะเล่นทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เม้งครับ 2 วัน 1 คืนครับผม
ครับผม
เป็นโรคกลัวความสูงขั้นเทพครับผม
ตอนนี้จะ
แต่วันนี้มาททท.แล้วไม่เล่นไม่ได้พลาดไปเสียดายแย่
ตอนนี้กำลังจะทำการโรยตัวอยู่ที่น้ำตกตะเพินขี้น้อยนะ
ครับผมน้ำตกอะไรก็ช่างตอนนี้เขาบอกผม15 เมตรแต่มองไปแล้วแม่งไม่เห็น15 ผมว่าเขาต้องหลอกอะไรผมสักอย่างแน่เลย
เฮ้ยโอ้เท่มากพี่สุดยอด ขาตึงพี่เขานั่นแหละพี่ประมาณนั้นแหละ
โมตัสสะ
นั่นแหละพี่ค่อยๆเรื่อยเลย
มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย
พี่ เฮ้ยพี่เจอมองหน้ามองกล้องเลยดิ โอเคกลัวป่ะพี่ โอเค พร้อมแล้วลุยเลยสู้ตาย
อยู่ที่เจ้าหน้าที่ทำกับนักท่องเที่ยว ใครที่ทำมาแล้วครั้งหนึ่งเขาไม่ดูแลเลยขนาดน้องเสื้อบางก็หาเสื้อกันฝนให้ใส่แต่ถ้าเกิดเราใส่เสื้อขาวมาเนี่ย ปล่อยแม่งเลย ตกลงให้กูลงตรงไหน
ร้องไห้แล้ว
พี่หลังครับ ความแน่นหนาเป็นไงครับพี่
เชือกเราทนการตกกระชากได้ 12 ครั้ง
12 ครั้งครับ แล้วตอนนี้ตกไปกี่ครั้งครับพี่
แต่เมื่อวานครั้งที่ 2 เราใช้โควต้าไปแล้วครับใช้โควต้าไปแล้วครับ
โอ้โหครบแล้วด้วย โอ้โห ทั้งสองเส้นเดียว
ตอนนี้นะคะ น้องทั้งสองก็กำลังจะลงสู่น้ำตกตะเพินขี้น้อยแล้วนะคะ ด้วยสีหน้าที่กำลังแจ่มใสและ ปรารถนาที่อยากจะลงมาก